สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อยู่กับหมอบ้านนอกอีกแล้วพี่น้องแต่เช้าๆ มื้อนี้หมอสิเกียมยาพี่น้องไปฉีดให้งัว ช่วงนี้งัวเป็นพยาธิ คนเป็นพยาธิโควิด แต่งัวจักเป็นพยาธิหยังบ่ฮู้ บ่ฮู้ว่าเป็นงัวหยังเป็นพยาธิหยัง เป็นตุ่มเต็มตนโตเลยพี่น้อง ตุ่มเป็นจุดเลยตามตนโต อันนี้ยานะ สิไปฉีดงัวพี่น้อง มีสามกล่องเลยพี่น้องเอ้ย งัวเถิกตัวหนึ่ง เป็นพยาธิ ถ้าพยาธิหยังบ่ฮู้เดาเอา เป็นตุ่มพี่น้อง 3 มื้อ 4 มื้อมื้อนี้แหละ อาการยังบ่ดีขึ้นเลย ฉีดให้เข็มหนึ่งพี่น้อง สิไปฉีดให้เพิ่นอีกมื้อนี้ เตรียมพร้อมมาแล้ว สแลงก็มี กำลังสิผสมยาพี่น้องเอ้ย ผสมยาก่อนพี่น้องแป๊บหนึ่ง อันนี้คือน้ำกันพี่น้อง พี่น้องเอ้ย แต่อีกต้นมันพี่น้อง ฉีดให้เข็มทำอิด อันรู้สึกว่าสิไคๆ แน่ มาเบิ่งอีกเช้านี่พัดเป็นแบบหายใจฝืดอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งมันหั่นนะ ต้นมันพี่น้อง ผสมยาแต่งยาหน่อยหนึ่งลูก บ่ได้แม่นหมอสัตว์ดอกพี่น้อง แต่ว่าจำเป็นซื้อยามาฉีดให้มันเองพี่น้อง เข็มฉีดคนนั้น ยาหยังก็บ่บอก ย้านหมู่เอาไปใช้ จักหน่อยว่ามันดีหรือบ่ดี หมู่สิเอาไปนำใช้ แต่ถ้างัวเซาหมู่อาจจะนำเฮาพี่น้อง นำเฮาไปฉีดว่ายาหยัง ยาหยังนะพี่น้อง วันที่ 9 เดือน 10 2023 หมดกำหนดพี่น้อง เกียมพี่น้อง สิดูดยาใส่สแลงไว้ งัวเฮาก็ผูกไว้แล้วพี่น้อง อย่าลืมเป็นกำลังใจให้หมอหน่อยพี่น้องเอ้ย งัวหมอกำลังติดโควิดเดี๋ยวนี้ บ่เล่นซื่อๆ จักแม่นพยาธิหยัง เป็นตุ่มตามต้นโตเลยพี่น้อง พยาธิหยังบ่ฮู้ มีแต่เดาเอาอย่างเดียวพี่น้อง ใส่ลูกเดา คันบ่ฉีดไปอีต้นมันพี่น้อง มีแต่หมู่ว่ายาตัวนี้มันดี เลยจะเอามาฉีดให้ ฝากเลยพี่น้อง ใผเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอนะพี่น้องเอ้ย กำลังสิฉีดยาแล้วก็สิเอางัวออกมาแล้วก็สิ เฮ็ดให้หมอพี่น้อง สิดูดยาใส่สแลงไว้พี่น้อง ยามันมีอากาศอยู่แล้ว เฮาบ่ต้องดึงก็ได้ แทงเข้าไปมันไหลออกมาเองยานะพี่น้อง โอ้ย กุ้ย รูดปูดซ้ำ มันเป็นมืออาชีพเนาะพี่น้อง 8 ซีซีพี่น้อง 8 ซีซี ไปเอางัวก่อนพี่น้องเอ้ย ใส่เชือกขาวนี่ เชือกใหญ่ เส้นใหญ่เลย นี่แหละ จะเอามาลงในต้นหมากยมพี่น้อง ใส่ละงัวนะพี่ แต่อีกต้นมันพี่น้อง หญ้าก็ฮ้อนบ่กินเลยวะนี่ หญ้าให้กินก็บ่กินพี่น้อง นี่นะหญ้านี่ หญ้าหวาน หญ้าหยังปลูกคักแน่นะพี่น้อง บ่กินเลย ถือว่าอาการนี่หนักเติบพี่น้องมื้อนี้ ยังกินหญ้าบ่ได้ วานนี่กินได้อยู่ มื้อนี้กินบ่ได้ อาการนี่ถือว่าหนักเติบผู้ งัวใต้ต้น น้ำตาก็ย้อยแล้วพี่น้อง หายใจก็แห้ง ป้า มื้อนี้ อยู่ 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 ต้นมึงเด้ มาพี่ลูก มาพี่ มาพี่ลูก มาพี่ มาพี่ โอ้ บ่มีผู้ช่วยพี่น้อง บ่มีผู้ช่วย อยู่เด้อ อยู่เด้อลูกเด้อ อยากให้เซา อยากให้เซา เรียบร้อยพี่น้อง ให้เซา อยากให้เซา ลุก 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 แล้ว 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 ไป ออกมานี่ ใส่เบิ่งพี่น้อง ตุ่มเต็มโตเลยพุ้น โอ้ ตาอีตนเพิ่นพี่น้อง โอ้ มันคัน มันเจ็บหม่องฉีดยาพี่น้อง ถ้าฉีดมื้อนี้อาจจะเซาพี่น้อง อาจจะ ฟังคักๆ อาจจะ โอ้ สู้ๆ บ่เป็นหยัง พักเสียงหายใจ คุกกี้คุกกี้อยู่ โอ้ ใส่นอนในฮ่มไม้นี่แหละมื้อนี้ นี่พี่น้อง เสียงหายใจหั่นนะ น้ำลายก็อยากย้อย อาการถือว่าหนักเติบมื้อนี้ เอาล่ะพี่น้อง เอาใจซ่อยกันนะพี่น้อง ขอให้มันเซาไวๆ ตุ่มเต็มต้นโตเลยพี่น้อง ติดตามตอนต่อไปพี่น้อง มื้อนี้พักเบรกส่ำนี้ก่อนพี่น้อง